สวัสดีครับ วันนี้มาฟังเพลินๆกับช่อง twentyfour June นักเล่าเรื่องกัน ไม่ว่าจะเปิดฟังก่อนนอน หรือฟังเวลาทำงานก็ได้ทั้งนั้น
เชิญรับฟังกันได้เลยครับในตอน เงาของคนที่ยังไม่ตาย หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านนาลับฟ้า มีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งที่ทุกบ้านรู้กันดี ห้ามส่องเงาของตัวเองหลังเที่ยงคืน ไม่ว่าจะบนกระจก น้ำหรือพื้นใด ๆ ก็ตาม เหตุผลไม่มีใครบอกชัดเจน คนแก่เพียงบอกว่า ใครเห็นเงาตัวเองตอนนั้นจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป แต่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อแทนไม่เคยเชื่อ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่าหลอกเด็ก จนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังกลับจากบ้านเพื่อน เขาเดินผ่านบ่อน้ำกลางหมู่บ้านตอนตีหนึ่ง และเสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นจากความมืด มองฉันสิ ฉันคือเงาที่แท้จริงของเธอ แทนรู้สึกเสียวสันหลัง แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ชนะ เขาก้มลงมองน้ำ น้ำในบ่อนิ่งสนิทอย่างผิดธรรมชาติ นิ่งจนทำให้ภาพสะท้อนชัดราวกับกระจกเงา ชัดจนเกินไป
แทนมองใบหน้าตัวเองในน้ำ แต่มันไม่ยิ้ม ไม่กระพริบตาตามเขา มันเหมือนกำลังมองทะลุเข้ามาในหัวของเขา เหมือนกำลังนับจังหวะหายใจของเขา อยู่ๆเงาในน้ำก็ยกยิ้มขึ้นช้าๆ แต่ตัวแทนจริงๆ ยังคงทำหน้าเฉยๆ หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เขาดึงสายตาออกทันที แต่สายสัมพันธ์บางอย่างเหมือนถูกดึงติดกันไว้ เงาในน้ำยังคงยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้น และกว้างขึ้นอย่างผิดรูป ก่อนที่เงานั้นจะกระซิบอีกครั้ง ว่า คืนหนึ่ง เราจะสลับกัน แทนผงะถอย ล้มลงกับพื้น เขารีบวิ่งกลับบ้านปิดประตูล็อกกลอน ทุกอย่างเงียบสนิท แต่ภายในใจเขากลับมีความรู้สึกเหมือนมีอีกคนหนึ่ง เฝ้ามองตามหลังมาตลอดทาง
เช้าวันต่อมาแทนตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ราวกับตอนนอนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียงทั้งคืน เขามองกระจกเพื่อจะล้างหน้า และในเสี้ยววินาทีสั้นๆ เงาของเขาเหมือนจะหันหน้ามามองเขาช้ากว่า เพียงครึ่งจังหวะ เขากระพริบตาทุกอย่างกลับมาเหมือนปกติ แต่ความหนาวเย็นแทรกซึมไปทั่วสันหลัง ตลอดทั้งวัน แทนรู้สึกเหมือนเงาตัวเองขยับช้ากว่าเล็กน้อย บางครั้งเหมือนเงายืนใกล้เขาเกินไป บางครั้งเหมือนมันหันหน้าเข้าหาเขา ทั้งที่ตัวเขาหันไปอีกทาง ค่ำวันนั้น เขาไปหาผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านด้วยความสับสน เมื่อได้ฟังเรื่องทั้งหมด ผู้เฒ่าหน้าซีดทันที มันเห็นเธอแล้ว เธอเปิดประตูให้มันแล้วลูก อีกสามคืน เธอจะไม่ตื่นขึ้นมาในร่างนี้อีก
แทนเต็มไปด้วยความกลัว แต่ผู้เฒ่าก็บอกทางรอดเพียงอย่างเดียว สามคืนนี้ ห้ามออกไปไหน และห้ามมองเห็นเงาตัวเองเด็ดขาด ถ้าทำได้ เงานั้นจะค่อยๆ จางหายไปเอง คืนแรก เขาปิดไฟทุกดวงในบ้าน นั่งอยู่ในความมืดสนิท กอดเข่ารอฟ้าสาง แต่กลางดึกเขาได้ยินเสียงเล็บขูดที่พื้นห้อง ช้า ลากยาว เหมือนอะไรบางอย่างกำลังคลาน แทน เสียงกระซิบจากมุมห้อง ดังเหมือนมาจากใต้พื้น เงาของเธอ อยู่ข้างในนี้แล้ว เขากัดฟันนั่งนิ่ง ไม่มอง ไม่ขยับ จนกระทั่งความเงียบเข้ามาแทนที่ และฟ้าสางในที่สุด คืนที่สอง เสียงฝีเท้าดังอยู่หลังประตูห้องนอน บางครั้งมันเหมือนมีใครเลื่อนโต๊ะ เก้าอี้ บางครั้งเหมือนมีคนยืนอยู่หลังบานประตูแบบแนบชิด แทนหลับตานับลมหายใจ รอแสงเช้าอย่างทรมาน แต่ตอนเช้าผู้เฒ่ามาหา สีหน้าเคร่งเครียดกว่าเดิม ว่าคืนสุดท้ายมันจะแรงที่สุด คืนนี้มันจะพยายามให้เธอมองเห็นมัน ถ้าเธอหลุดแม้เพียงวินาทีเดียว มันจะเป็นคนตื่นขึ้นมาแทนเธอ คืนสุดท้าย แทนปิดไฟทั้งบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทั่วห้องกลับเริ่มมืดสนิทแบบผิดธรรมชาติ มืดจนแม้แต่ปลายนิ้วของตัวเองก็แทบมองไม่เห็น แล้วก็เริ่มขึ้น เสียงหายใจ อยู่ข้างหลังเขา เสียงก้าวเดิน ตรงมาหาเขาช้าๆ เสียงกระซิบ ใกล้หูมากจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เธอเหนื่อยใช่ไหม มองฉันสิ แค่หันมานิดเดียว โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ เริ่มล้มเองดังโครมครามรอบตัว เหมือนบ้านกำลังถูกพลิกคว่ำแต่แทนหลับตาแน่น พยายามท่องในใจว่า อย่าหันไป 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 ในความมืดสนิท เขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังยืนอยู่ด้านหลัง ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้จนเหมือนเงามันทาบหลังเขา ใกล้จนเย็นถึงกระดูกสันหลัง อีกแค่ลืมตา ฉันจะได้เป็นเธอแล้วนะ และทันใดนั้น แสงเช้าแรกก็ลอดเข้ามาจากขอบหน้าต่าง เสียงทั้งหมดหยุดลงอย่างฉับพลัน ความมืดจางหายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แทนรอด เขานั่งอยู่บนพื้น เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัว แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม เช้าวันนั้น แทนลุกขึ้นช้าๆ และเดินไปที่ประตูบ้าน เมื่อเปิดประตูออก แสงดวงอาทิตย์สาดเข้ามาเต็มหน้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หรือดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มานะครับ น้อมรับทุกคำติชมทุกกรณีครับ